เชิบ ดูทุกคน ผมมีโมเดลแล้ว ผมไงพระเจ้า ที่เคยทำคอนเทนต์บ้าๆบอๆเมื่อ เจ็ดแปด เดือนก่อน ถ้าผมอธิบายไปพวกคุณไม่รู้เดี๋ยวผมเอาภาพมาให้ดู นี่มันเป็นช่องนี้เลย มีคลิปช็อตร้อยกว่าคลิป อืม ถ้ามีคนสงสัยว่าคลิปแรกคือคลิปอะไรคลิปนี้เลย นี่ อย่าสนใจหน้าผมเลยหน้าผมก็เหมือนเดิมแหละ แต่ไหนๆเราก็ครบร้อยผู้ติดตามแล้ว เราก็จะมาเปิด คิว แอนด์ เอ กัน สามารถถามอะไรก็ได้ในคลิปนี้เลย หรือว่าจะไม่ถามก็ได้ โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมถามด้วย กี่ข้อก็ได้ตามสบาย